กตัญญูคู่ความดีมีสองความหมาย ความหมายที่หนึ่งกตัญญูมาคู่กับความดีอื่นๆ หรือเป็นคำนิยามของความดี เราจะหาคนดี ซึ่งภาษาบาลีเรียกว่าสัพปุรุษ สัพปุริสภูมิเนี่ย เราจะหาคนดีต้องดูที่ความกตัญญูกตเวทีด้วย ง่ายๆ ใครที่อกตัญญูที่เนรคุณ ต่อผู้มีพระคุณเราจะเรียกว่าคนดีได้หรือไม่ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นความกตัญญูกตเวทีจึงมาคู่กับความดีทั้งหลายเป็นคุณธรรมที่สำคัญขาดไม่ได้สำหรับคนดี สอง กตัญญูคู่ความดีในความหมายที่ว่าเป็นภูมิเป็นพื้นฐาน จากพุทธภาษิตที่สมเด็จเจ้าพระคุณสมเด็จสังฆราชท่านอ้างในพระคติธรรม เป็นพื้นฐานเป็นที่รองรับ เราจะปลูกพืชเราจะต้องมีดินสำหรับหว่านพืชไปฉันใด เราจะปลูกฝังคุณธรรมความดีอื่นลงในจิตใจของคนได้อย่างมีประสิทธิภาพต้องสร้างพื้นฐานคือความกตัญญูกตเวทีฉันนั้น